สวัสดีครับ คลิปนี้ได้นำพระสมเด็จบางขุนพรหมปีพศสองห้าสามเก้ามาให้ชมครับ และจะมาบอกจุดตำหนิ จุดสังเกตต่างๆนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ด้วยครับ อันดับแรกมาดูกันที่หน้ากล่องก่อนนะครับ ด้านหน้าจะเขียนว่าสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี ส่วนตรงกลางจะมีสัญลักษณ์เจดีย์ ต่อมาจะเขียนว่าวัดใหม่อมตะรสบางขุนพรหมกรุงเทพ สองห้าสามเก้า และด้านในจะเป็นกล่องกำมะหยี่สีแดง กล่องด้านหลังมีลักษณะเป็นสีขาว และปั๊มว่าวิชั่นพลาสติก ลักษณะขององค์พระ เป็นเนื้อผง สีขาว อมเหลือง และผิวองค์พระมีเนื้อละเอียดไม่หยาบกระด้าง จุดสังเกตด้านหน้า จุดที่หนึ่ง จะมีจุดเม็ดไข่ปลาบริเวณฐานชั้นสอง ด้านซ้ายขององค์พระ สังเกตเห็นได้ชัดเจน เมื่อนำพระทั้งสามองค์มาเปรียบเทียบกัน จะเห็นได้ว่าในบริเวณฐานชั้นสองขององค์พระ จะมีจุดเม็ดไข่ปลาเหมือนกันทั้งสามองค์ จุดสังเกตด้านหน้า จุดที่สอง บริเวณมุมซุ้มด้านล่างขวามือองค์พระ ซุ้มจะทะลุลงมา มีลักษณะคล้ายเนื้อเกินทะลุซุ้มลงมาต่อมาพิจารณาดูจุดสังเกตด้านหลัง จุดที่หนึ่ง จะมีรอยขีดด้านหลังองค์พระ ลักษณะคล้ายรอยขูดขีด พบได้ทุกองค์ จุดสังเกตด้านหลังอีกหนึ่งจุด คือตายาง ตายางด้านหลังจะมีด้วยกันอยู่สองแบบ แบบแรกคือแบบนิยม ทันพิธีใหญ่ และแบบที่สอง ไม่ทันพิธีใหญ่ สาเหตุที่ทำให้มีตายางสองบล็อก เนื่องจากตายางอันเก่าได้ชำรุด และทางวัดได้จัดสร้างตายางแบบใหม่ขึ้นมา จุดสังเกต พิจารณาดูตายางพิมพ์นิยม ตรายางรุ่นเก่านิยม ด้านในเจดีย์จะมีสองขีด ส่วนตายางรุ่นใหม่จะมีขีดเดียว ให้พิจารณาตามรูป จุดพิจารณาสมเด็จบางขุนพรหมปีสามเก้าก็มีเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ